แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสแงะ แล้วก็อยู่กับนะครับสายตกปลานะพี่พี่เกดพี่พี่พี่กดนะ
ครับผม
ก็สายตกปลานะครับอันนี้เป็นเครื่องอะไร
เครื่องตีเหยื่อครับ
เครื่องตีเหยื่อ
ใช่เครื่อง
ทำเองนะ
ใช่เราไม่ต้องมาใช้ถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องเอามือขยำขยี้ให้มันเข้ากันอันนี้เรา ทันสมัยหน่อยแล้วก็
อันนี้บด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 ขนมปังได้ด้วยนะ
ใช่ตีให้เข้ากันเลย
เพราะเพราะว่าอันนี้นะครับพี่กดนะครับสร้างขึ้นมานะ
ใช่ครับ
สร้างขึ้นมาอันนี้นะครับเอ่อระยะห่างยังไงพี่กดบอกให้หน่อย
นะครับผม เนี่ยระยะกว้างนะครับผมกว้างจะอยู่ที่ยี่สิบหกเซนครึ่งนะครับผมนี่คูณยี่สิบหกเซนครึ่ง
วิวิธีทำให้ง่ายทำยังไงพี่กด
ก่อนอื่นเลยเราไม่รู้ระยะนะครับเราจะทำการวาดถังนะครับวาดวาดกับพื้นก็ได้เพื่อหาระยะ ถังว่าเราวัดจากมุมนี้ถึงมุมนี้มันก็จะได้เป็นระยะขอบของขอบนี้เพื่อที่เราจะมาตัดเป็นตัวฐานครับ
เพื่อที่จะมาติดตั้งมอเตอร์นะ
ใช่ครับผมแบบนี้นะครับผมพอวาง
เนี่ยติดตั้งมอเตอร์แบบนี้มีใบด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใบมีด
ใช่
นะครับใบมีดนะครับจะอยู่ลักษณะ เอ่อตรงกลางเลยนะครับ ใบมีดจะอยู่อย่างนี้พี่นุ้ย นะครับ นี่นะครับจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าไง แบบนี้เลย
ซื้อซื้อที่ไหนใบมีดอะ
ฮะ
ซื้อที่ไหนใบมีดอะ
นี่ก็ไอใบมีดตัดหญ้าเก่านะครับผมว่าซื้อมาเลยยี่สิบบาทสี่สิบบาทแปดสิบบาทแค่นั้นเองพี่กดลองเสียบให้ดูหน่อย
แล้วก็ แล้วก็มาฝนให้มันคมใช่ไหม
นะครับ ใช่ไม่คมก็ได้เอาไว้ตีขนมปังอ่ะพี่นุ้ยมาดูให้หน่อย เอ๊ะเบา นี่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อทำมือนะพี่กดนะ
ครับผม
เราสร้างขึ้นมาเองนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเหล็กผสมนะ
ใช่ครับ ใช่
เป็นเศษเหล็กนะเป็นเศษเหล็กที่เอามาทำนะ
สอง สองคูณหนึ่งนะครับผมทำ
สองคูณหนึ่งนะครับ
แล้วก็สองคูณหนึ่งเรามีเศษอะไรเราก็เอานำมาใช้
ถ้า ถ้าอยากได้สวยๆแบบนี้นะ
ใช่
ก็ติดต่อมาได้นะ
ได้ครับผม
ทำไหม
ทำครับ
ทำให้นะ
ทำครับ
ถ้าไปซื้อลูกเท่าไหร่ชุดหนึ่ง ตก สามพัน กว่าบาทสามพันห้า
ครับผม
สี่พัน นะครับก็อันนี้นะครับทำมือเองอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ไดไดนี่ มันมีขนาดไหมหรือว่าใช้ได้หมด
ไดนี่เราใช้ขนาด แรงครึ่งก็ได้
ครึ่งแรงก็ได้ครับ
แรงครึ่งครึ่งแรงได้หมดนะครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันใช้แรงไม่เยอะนะ
ครึ่งแรงใช่ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ได้อะไรเลยแค่ปั่นใบมีด
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้งานหนักครับ
อ่าใช้แค่ปั่นใบมีดนะครับนี่
แต่อันนี้คือตัวนี้จะเป็นใช้ชุดเล็กเป็นใบยี่สิบเซนนะครับตี
อันนี้ก็ถังที่เราใช้จากทาสีแล้วนะ
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นรูนะเจาะรูนะครับก็อันนี้ง่ายๆเลยไม่ได้ยากนะพี่พี่กดนะ
ใช่ครับผม
ก็แบบนี้ใครสนใจก็ทักมาก็แล้วกันนะครับนี่อันนี้คือใบมีดใบมีดสร้างนะ
ครับผมสร้างทั้งหมดครับ
นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จริงๆมีทางออกด้วยนะครับจะเวลาปั่นนะจะมีทางออกนะครับแต่แค่แงะนะครับก็ออกมาถ่ายให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราจะลืมเพราะงานเยอะมากนะครับก็จะบอกว่าเราทำได้นะครับเป็นเอ่อปั่นเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไอ้นี้เรายังสร้างขึ้นมาเองเลยนะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์สำหรับสายตกปลาสายฟิชชิ่งนะ
ใช่ครับผม
ก็ปั้นเหยื่อปั้นปั้นเหยื่อ
ใช่
นะครับเอาไปใช้ตกเองมันจะเยอะนะ
ใช่ครับ
เวลาไปขว้างตามอ่างเนี่ยโอ้โหไปเป็นกระถังนะพี่กดนะ
ใช่
ก็ชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตาม
ช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด ดี ไอ วาย นะครับ
ช่างกด ดี ไอ วาย นะครับผมสร้างเองด้วยนะครับก็ชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ